สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันนะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ เอาแว่นใส่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น วันนี้เราจะมาผัดผักกันนะคะ ผัดผักรวมนะคะ ค่ะ ผัดผักรวมค่ะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมันนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันพืชมานะคะ ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ ผัดผักรวมนะคะ ผัดผักรวม อร่อยนะคะ <laughs> กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมค่ะ กระเทียมทุบค่ะ 15 กลีบนะคะ วันนี้กระเทียมมาจากศรีสะเกษนะคะ พอกระเทียมเหลืองนะคะ กินกระเทียมเยอะๆดีนะคะ กระเทียมเหลืองนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปต้องลุกค่ะ กุ้งนี้ก็ไปแช่น้ำปลาสักนิดนะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ ลงไปค่ะ พอกุ้งแข็งตัวแล้วก็จะเอาผักใส่นะคะ อันที่หนึ่งก็คือแครอทค่ะ แครอทสัก1 กำมือนะคะ ซอยบางๆนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วแขกค่ะ ถั่วแขก100 กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้องไฟแรงหน่อยนะคะ แล้วก็บรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีก็100 กรัมนะคะ เหลือตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ผัดให้ผักเขานุ่มๆหน่อยนะคะ อร่อยนะคะ ผัดเสร็จแล้วกินเลยค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ สบายท้องนะคะ วันนี้กุ้งก็ กุ้งมาจากสมุทรปราการนะคะ เราก็จะเติม น้ำปลาสัก1 ช้อนนะคะ แล้วก็ ซอสค่ะ1 ช้อน ไม่ต้องเค็มมากนะคะ วันนี้กุ้งสดมากเลยค่ะ มาจากน้ำเค็มนะคะ กุ้ง ผัดพอผักสุกนะคะ <laughs> หอมไหมคะ หอมค่ะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ ดูกุ้งของเราซะก่อน ชมพูค่ะ <laughs> นะ อร่อยมากเลยค่ะ ผัดเสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ ต้องกินแล้วต้องกินอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ เอาละค่ะ ผักของเราเริ่มน่วมแล้วนะคะ เอานุ่มๆไม่ต้องนิ่มมากนะคะ เอาพอนุ่มๆค่ะ ถ้าใครชอบน้ำก็น้ำผมไปหน่อยได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำก็น้ำจากผักก็โอเคแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ โชว์ตะก่อน โชว์ตะก่อน เอาช้อนมาหน่อยสิ โชว์ผักของเราซะก่อนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผักสดนะคะ กุ้งสดค่ะ อร่อยค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งเป็นสีชมพูค่ะ กุ้งที่สดจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ดับไฟค่ะ ดับไฟ ไม่ยากค่ะ ข้อสำคัญ อุปกรณ์ที่เลือกมาเนี่ยนะคะ จะต้องเขาเรียกว่า จะต้องสดใหม่ค่ะ นะคะ ถึงจะ อร่อยนะคะ เวลาผัด ตักเสิร์ฟค่ะ จานใหญ่เลยค่ะ วันนี้กินผักเยอะๆสบายท้องนะคะ วันนี้เราจะกินกับน้ำพริกค่ะ น้ำพริกนะคะ แล้วก็ไข่เค็มค่ะ เคาะกระทะนิดนึงค่ะ <laughs> สำเร็จแล้วค่ะ ไปกินกันค่ะ โชว์กุ้งสักนิดนะคะ ใครชอบพริกนะคะ ก็เอาพริกโรยไปได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปกินกับน้ำพริกค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ ผัดผักรวมนะคะ กับกุ้งสดค่ะ ไปกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ โชว์ใกล้ๆหน่อย โชว์ใกล้ๆ โชว์ใกล้ๆ